เคล็ดลับทั้งหมดของชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ให้ค้นหาให้พบว่าจะต้องทำอะไร เพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายของชีวิต จากนั้นก็ให้ลงมือทำ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ CoachNa Kritsna นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะคะ ในนิสัยเงินล้าน ซึ่งในบทที่สองกล่าวว่า เป็นการโปรแกรมหลักของความสำเร็จค่ะ เมื่อบทที่แล้วเราได้คุยกันแล้วใช่ไหมคะว่า เอ่อ เราอยู่บนโลกนี้เนี่ย เรามีด้วยกันทั้งหมดหกกฎ ดังนั้นถ้าหากว่าใครที่มาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็กลับไปดูได้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งโค้ชณาได้มีอัปเดตเอาไว้ใน YouTube ที่ใน playlist นะนะคะ CoachNa Kritsna หรือไม่ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ชนา ดอท บิท ในช่องของบทความและความรู้อะค่ะ นะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกันต่อนะคะ ในเรื่องที่สองก็คือการโปรแกรมหลักของความสำเร็จ ทีนี้เราต้องรู้ก่อนนะคะว่า ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะปรับปรุงนิสัยของเราเนี่ย ให้ไปสู่นิสัยเงินล้านเนี่ย เราจะต้องทำ เราจะต้องมีโปรแกรมใน ในตัวเราเองก่อนนะคะ ที่จะ ที่จะต้องทำให้มันสำเร็จนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าเรา เราทุกคนเนี่ยจะมีความคิดเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยด้วยกันทั้งหมดสามอย่างค่ะ อันดับแรกก็คือตัวตนในอุดมคติของคุณค่ะ คุณจะต้องตั้ง คุณจะต้องมีตัวตนในอุดมคติก่อนนะคะว่าการที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จนั้นเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง คุณจะดูดีแบบไหน คุณจะเป็นนักพูดที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เป็นนักขายที่เก่งขนาดไหน ทั้งหมดนี้ก็คือตัวตนในอุดมคติ ฉะนั้นคุณต้องวาดฝันในสิ่งนี้เอาไว้ก่อน เพื่อที่คุณจะได้ปรับตัวเองให้ไปเหมือนกับตัวตนในอุดมคติของคุณ อันดับที่สองก็คือ ณ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ คุณเห็นตัวเองเป็นอย่างไร คุณต้องกลับมาประเมินตัวเองก่อนค่ะ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ แน่นอนค่ะ คุณจะต้องมองตัวเองในมุมบวก แล้วก็ลดทอนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นมุมลบ อย่ามองตัวเองในภาพลบนะคะ คุณต้องมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ณ ปัจจุบันนี้ คุณสามารถที่จะทำให้ดีขึ้นกว่าในอดีตได้ อันนี้คือภาพที่คุณจะเห็นตัวเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยมักจะมีปัญหากับตัวเองนะคะ ก็คือมักจะเกิดความท้อแท้ ความกังวล ความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ก็เนื่องจากว่าคุณขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งนี้ถ้าคุณจะจัดการกับมันได้เนี่ย โค้ชณาก็แนะนำนะคะว่าให้คุณพูดกับตัวเองทุกวันค่ะ ว่าฉันชอบตัวเอง คนเราทุกคนต้องการความรักนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วชอบหาความรักจากคนอื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองได้เนี่ย คุณจะต้องมีความรู้สึกว่าคุณรักตัวเองค่ะ แล้วก็มองตัวเองในมุมบวก ถ้าคุณสามารถพูดว่าฉันชอบตัวเองได้ทุกวัน วันละประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง คุณจะรู้เลยค่ะว่ามันจะมี power ขึ้นมาอย่างมากเลยนะคะ อันดับที่สามก็คือ แก่นของบุคลิกภาพค่ะ เมื่อกี้เป็นความอันดับแรกคือความคิดของเราในอนาคตถูกไหมคะ อันดับที่สองก็คือเราคิดกับตัวเองในปัจจุบันอย่างไร และอันที่สามก็คือการที่เราจะปรับปรุงบุคลิกภาพของเราค่ะ ให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ให้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ตรงนี้ก็สำคัญมากนะคะ เราจะมีความคิดแบบนั้นได้เนี่ย เราจะต้องฝึกจิตของเราเนี่ยค่ะ ให้เป็นคนที่มีสมาธิ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แล้วก็เป็นคนที่มองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เป็นมุมบวก คำว่ามุมบวกไม่ได้หมายความว่าโลกทั้งใบเป็นโลกสวยนะคะ แต่คำว่ามุมบวกหมายความว่าคุณจะต้องมองค่ะว่า ถ้าคุณเจอในสิ่งที่ไม่ดี คุณจะต้องมองให้เห็นค่ะว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ดี ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะปรับปรุงแนวคิดบุคลิกภาพของคุณน่ะไปสู่มุมบวก เป็นคนที่มีความมั่นใจ แล้วก็พูดกับตัวเองบ่อยๆค่ะว่า ฉันทำได้ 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 เนี่ยค่ะ ไอ้ความกลัวความล้มเหลว หรือว่าความกลัวการปฏิเสธของคุณนั้น มันก็จะหมดไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องโปรแกรมตัวเองค่ะ ถ้าคุณสามารถโปรแกรมตัวเองให้เป็นคนที่สามารถที่จะทำทุกสิ่งได้ แล้วประสบความสำเร็จ แน่นอนค่ะ มันไม่มีอะไรหยุดยั้งคุณได้ คุณเชื่อไหมคะว่าคนเราทุกคนนั้นมีศักยภาพที่เหมือนกันนะคะ เท่าเทียมกัน เพียงแต่คุณยังไม่รู้เท่านั้นเองว่า คุณจะสามารถดึงศักยภาพอันล้นเหลือของคุณนั้นออกมาได้ยังไงนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทั้งนั้นเนี่ยโค้ชณาถึงได้บอกไงคะว่า ถ้าหากว่าคนที่ต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิต มันไม่ได้ มันไม่ได้เพียงแต่แค่คุณมีความรู้ มีเงินเท่านั้น ตัวที่จะผลักดันให้คุณไปประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณได้นั่นก็คือตัวคุณเองค่ะ ดังนั้นคุณจะต้องปลดล็อกศักยภาพของคุณ ให้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วคุณก็จะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าใครก็ตามเนี่ยที่ยังไม่รู้ว่าจะปลดล็อกศักยภาพตัวเองออกมาได้อย่างไร ตอนนี้โค้ชณายินดีให้คำปรึกษานะคะ โดยการปรึกษาฟรีหนึ่งครั้ง ถ้าหากสนใจก็ไลน์เข้ามาเลยค่ะ ใน ไลน์ ไอ ดี at successlife แล้วเรามาติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ในนิสัยเงินล้าน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ